สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บถนอมมะนาวยังไงให้ได้กินได้ข้ามปีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมะนาวเราจะเก็บมาเยอะ พอดีที่บ้านปลูกไว้เยอะด้วยนะคะ เก็บมาถังหนึ่งเลยค่ะ อันนี้ยังไม่หมดที่ต้นก็ยังมีเหลืออีกเยอะนะคะ หรือบางคนอาจจะซื้อตรงตลาดมันถูกนะคะ ช่วงนี้มันจะถูก ซื้อมาเยอะแล้วกินไม่ทัน เราจะมาเก็บยังไงให้ได้กินได้นานๆนะคะ ให้ได้เก็บได้กินให้ช่วงที่มันมะนาวราคาแพงนะคะฤดูร้อนมะนาวจะราคาแพงนะคะ เรามาดูกันว่าทำยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะมะนาวเราได้มาเราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำให้แห้งจริงๆก่อนนะคะถึงจะเอามาทำค่ะ จะได้ไม่เน่านะคะ แล้วก็เราก็จะคัดมะนาวนะคะ ลูกเหลืองๆแบบนี้เราเอาไว้กินได้ เอาไว้กินเลยค่ะ ไม่ต้องไปเก็บอะไรมันนะคะ อยู่ได้เกือบอาทิตย์นะคะ มันก็จะไม่มีปัญหานะคะ ลูกเหลืองๆอย่างนี้นะคะ เราจะเก็บถนอมก็ลูกที่เขียวๆนี่ค่ะ เราจะยืดอายุให้ได้กินได้นานๆค่ะ ในการเก็บมะนาวยืดอายุมะนาวให้รสชาติเหมือนเดิมกินได้นานๆนี่มันก็มีหลายวิธีนะคะ ที่เลือกมานี่ก็จะเลือกวิธีที่ทำได้ง่ายหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะมาทำมีอะไรบ้างนะคะ มีอยู่ประมาณ ที่จะทำคือ 3-4 วิธีนะคะ อันดับแรกก็คือกระดาษห่อนะคะ อาจจะกระดาษที่กระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษที่เราเหลือใช้นะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ จะถุงที่เป็นแบบ ถุงร้อนได้ก็จะดีนะคะค่ะ ถุงแบบนี้หรือว่าถุงแบบนี้ แล้วก็ถุงที่เป็นซิปรูดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีแผ่นฟิล์มหรือว่า พลาสติกแรปนะคะ ก็เอามาใช้ได้นะคะ แล้วก็ขวดโหลนะคะ ขวดโหล แล้วก็ ที่สำหรับบีบคั้นมะนาวนะคะ แล้วก็ขวดสำหรับบรรจุนะคะ ขวดเราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ มีหลายขนาดค่ะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ก็ดูว่าเอามาครั้งหนึ่งแล้ว มันกินได้พอนะคะ อย่าให้ได้เหลือ ไว้นานนะคะ มันจะเสียค่ะ รสชาติมันจะเปลี่ยนค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือยางรัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำวิธีแรกกันค่ะ ห่อด้วยกระดาษนะคะ เพื่อการ เก็บรักษาความชุ่มชื้นของ มะนาวไว้นะคะค่ะก็ห่อธรรมดานะคะ ห่อให้มันไม่ให้มันมีอากาศข้างในนะคะ ไล่อากาศออกไม่นั้นมันจะเน่า ค่ะ บางทีเขาขยำขยำนี้ก็เสร็จนะคะ แต่ว่าเพื่อถ้ามันกลัวมันกระดาษมันคายออกก็อาจจะเอาหนัง เอายางมารัดไว้ก็ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ5 ลูกเดี๋ยวห่อเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ในถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นการป้องกัน2ชั้นนะคะ บางคนอาจจะไม่ใช้ยางรัดก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาใส่ถุงอันนี้กลัวมัน กลัวห่อมันคายนะคะ ก็เลยใส่ถุง ก็เลยเอายางรัดค่ะ ห่อเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงพลาสติกค่ะ ดีลูกมัน มีถุงเล็กเนาะ ลูกมันใหญ่ก็เลยได้แค่2ลูกค่ะถ้ามีถุงใหญ่ๆก็ใส่ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่แล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะแล้วก็ไล่อากาศออกเวลาเราจะรัดเราก็ไล่อากาศออกให้หมดนะคะเพื่อเป็นการถนอมให้ ไม่มีอากาศเข้า อายุ มันจะได้เก็บไว้นานค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เอาไว้ช่องธรรมดานะคะบางคนถ้ามีถุงซิปแบบนี้ก็เอาใส่ถุงซิปได้เลยนะคะหรือว่า จะมีถุงพลาสติกแบบนี้ก็เอาใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ เลยนะคะมัด สัก2ชั้นก็พอค่ะ ก็ถุงเลยค่ะ ค่ะใส่ถุงแบบนี้นะคะ เราก็มัดเลยค่ะ ค่ะไล่อากาศออกแล้วก็เอายางรัดเลยค่ะ ใส่ประมาณ2ถุงเพราะถุงนี้มันตัวนี้มันจะบางนะคะก็เลยจะ ใส่ ถุงประมาณ2ถุงค่ะ ค่ะเอาไปไว้ในช่องผักได้เลยนะคะ เรามาดูอีกวิธีนะคะ ค่ะถุงแบบนี้นะคะถุงแบบนี้ เราก็ หมุนเลยค่ะ หมุนไล่อากาศเลยค่ะ หมุนหมุนหมุน บางคนจะไม่มี พลาสติกแรปนะคะ ค่ะ เสร็จนะคะแล้วก็ ยางรัดเลยค่ะ ค่ะยางรัดเลยค่ะ แล้วก็ถุงหนึ่งจะห่อได้หลาย ลูกนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้ามันอยู่ก็ไม่ต้องใช้ยางรัดนะคะส่วนมากมันจะไม่อยู่ค่ะ ถุงหนึ่งถ้าถุงเล็กก็แล้วแต่ถุงขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะถ้าถุงขนาดใหญ่ก็ได้หลายลูกแต่ขนาดเล็กก็ จะได้น้อยลูกค่ะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะเรียบร้อยค่ะถ้าใครบ้านใครมีถุงแบบนี้ก็ใช้ถุงแบบนี้ได้นะคะคั่วมันแล้วก็ ออกปิดออกค่ะ คือ ตามแต่วัสดุที่เรามีนะคะค่ะนี่ก็ ลูกหนึ่งก็ลูกหนึ่งไปเลยค่ะแต่เวลาห่อต้องไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะคะ ค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยใส่ถุงอีกที่หนึ่งค่ะ ถ้ามันไม่อยู่ก็ยางรัดเลยนะคะ รัดเลยค่ะ เป็นการป้องกันความชื้นมันออกแล้วก็ไม่ให้อากาศเข้าค่ะอากาศเข้าเดี๋ยวเชื้อแบคทีเรียมันทำงานแล้วมันจะเสีย จะเน่านะคะค่ะ สำหรับที่เราห่อใส่พลาสติกนะคะแล้วก็ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งนะคะถ้าใครไม่มีถุงซีลแบบนี้ก็ถุงธรรมดาก็ได้ค่ะแล้ว2ชั้นแล้วก็เอาใส่ช่องธรรมดาก็ได้ค่ะ เก็บไว้ได้นานหลายเดือนนะคะ ค่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว ไล่อากาศออกให้หมดข้างในนะคะมันจะได้แล้วก็รูดซิปมันจะได้อยู่ได้นานๆนะคะ ต่อไปก็ห่อด้วยฟิล์ม ยืดนะคะ ก็ดึงออกมานะคะดึงออกมา แบบนี้แล้วกันค่ะ แล้วก็ตัด ค่ะ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ได้ประมาณ2ลูกค่ะเพราะว่าลูกใหญ่ ค่ะ แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ หมุนหมุนหมุนค่ะ ก็หมุนมันหมุนเหมือนกัน เรียบร้อยค่ะ ที่3นะคะ มันมีขวดโหลแล้วก็เอาขวดโหลมาเลยค่ะเอามะนาวเราใส่โหลเลยค่ะเทน้ำใส่ให้ท่วมนะคะ น้ำสะอาดค่ะเดี๋ยวเอามาเทใส่อีก แล้วก็ปิดฝาให้สนิทไปไว้ในที่ร่มนะคะเราจะเปลี่ยนน้ำทุก 4-5 วันหรือว่าอาทิตย์ ทุกอาทิตย์นะคะเปลี่ยนน้ำออกนะคะมันจะรักษาคุณภาพของมะนาวไว้ได้ดีเลยค่ะสีมันก็จะไม่เปลี่ยนนะคะคุณภาพไม่เปลี่ยนนะคะเก็บได้เป็นหลายเดือนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือเราจะคั้นเอาน้ำมะนาวนะคะเก็บ เป็นน้ำค่ะ เราก็ผ่าครึ่งซีกเลยนะคะถ้าเอาเม็ดออกได้ก็เอาเม็ดออกค่ะ มะนาวเราก็ล้างให้สะอาดนะคะล้างมะนาวให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งซีกค่ะ มะนาวจะลูกใหญ่มากค่ะ ให้ดูนะคะ ทีละ ลูกก็ได้ค่ะ ค่ะ อีกค่ะ ค่ะ แล้วก็นะคะทำเสร็จแล้วเราก็กรองนะคะ กรองเอาน้ำมันนะคะเพราะว่าตะกอนมันจะเยอะแล้วก็เศษบางทีเมล็ดมันจะตกลงไปค่ะ เราต้องกรอง ถ้าเรากรองเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเทใส่บล็อกแบบนี้นะคะอันนี้บล็อกที่ทำน้ำแข็งอันนี้ก็บล็อกซิลิโคนนะคะใครมียังไงก็เอาตามที่มีนะคะ เทใส่บล็อกบล็อกหนึ่งก็ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ เทแล้วก็เอาไปใส่ ช่องแช่แข็งนะคะให้มันเป็นก้อนแข็งนะคะเวลามันเป็นก้อนแข็งแล้วเราก็เอามาแกะออกเป็นชิ้นเป็นชิ้น เอาแพ็คใส่ถุงใส่ช่องฟรีซต่อไปนะคะหรือว่าถ้าใครไม่แกะก็เวลาจะรับประทานก็คือเอาออกมาทีละชิ้นนะคะใส่แบบนี้แล้วมันก็สะดวกในการรับประทานค่ะแค่เราเป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกมาใช้แค่เอาออกมาให้มันละลายน้ำแข็งละลายเราก็ใช้ได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเทใส่บล็อกน้ำแข็งก่อนนะคะ ไม่ต้องเต็มมากค่ะพอดีนะคะต่อไปเราก็จะกรอกใส่ขวดนะคะมีขนาดเล็กกับขนาดกลางนะคะคือว่า กรอกแล้วจะใส่ช่องธรรมดาก็ได้ถ้าเรารีบทานนะคะแต่ว่าจะไว้นานๆก็คือใส่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ เก็บได้เป็นปีค่ะรสชาติก็ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าจะลดลงไปก็นิดหน่อยความหอมลดลงนิดนึงนะคะ ค่ะ ค่ะไม่ต้องเต็มมากก็ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะวิธีถนอมมะนาวให้เราได้เก็บได้นานๆเป็นปีนะคะกับตัวนี้ก็จะไปแช่ในช่องผักธรรมดานะคะอันนี้ก็วางไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดาค่ะเปลี่ยนน้ำทุก 4-5 วันหรือทุกอาทิตย์นะคะมันจะอยู่ได้เป็น หลายเดือนนะคะแล้วก็อันนี้ก็ ใส่ช่องฟรีซค่ะขวดที่เรา กรอกใส่ขวดเก็บไว้อย่าลืมเขียนวันที่ไว้ด้วยนะคะส่วนมากที่ทำไว้จะไม่ถึงปีค่ะจะกินหมดก่อนก็อย่าลืมนะคะเลือกเอาวิธีเลือกทำวิธีที่เหมาะสมกับเราค่ะสำหรับเปลือกมะนาวที่เราบีบคั้นเอาน้ำมันเรียบร้อยแล้วอย่าไปทิ้งนะคะเอาไว้หมักทำประโยชน์ต่อไปได้อีกค่ะหรือว่าเอามาต้มทำเป็นน้ำยาล้างถ้วยชามหรือว่าน้ำยาซักผ้าได้นะ
ตัวอย่างที่เราทำนะคะอันนี้แกะเป็นก้อนนะคะที่แช่ช่องแช่แข็งช่องฟรีซนะคะที่เป็นขวดก็ประมาณนี้นะคะสามารถเก็บกินได้เป็นปีๆนะคะที่เป็นก้อนก็คือเราสามารถเอาออกมาทานเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ